ไปดีเนาะทุกคนมืเอนี้กะฮอนฮอนเนาะบรรยากาศฮอนไลน์สีพาทุกคนขึ้นไปเอามะพร้าวเนาะอยู่เทิงพุน่นเนาะมืเอนี้ฮอนเนาะกิน,อ,น,นอยากกินแบบแนวเย็นๆเนาะมาวันนี้เราชี้ขึ้นไปเอากันเลยดีไอ้วายุเดียนง่ยเดียนไหนฮะฉันเลยฉอดตวงเลยก้อยเลยไหวเดียนวายุเฉลยไม่ได้ฉอดมันเลยนี่ไปพาไปยกฉลุดก็ฉอดตวงมันเป็นเลยกี้ 哎，哥。Yeah, Oh. Uh. Giọt. Wow. Sụt chặt. Ah. อาเนะตอนนี้กะขึ้นหอดมาถึงกุ้งมังพาวหน,นหอดกุ้งมัร้าลหอดมากมันเลยหัวเหมยลลยสูงขนาดนี่นนเนาะบรรยากาศอยู่ถึงหุหอนลลยเว้ยพี่น้องหานี่หมดแดงลลยดีกว่าสูงเกิน โอต้องบรรยากาศโคตรเย็นเลยสูงเกินว้าวมาบรรยากาสิถ้ามาเอาเลยเนาะพี่น้องสิเอากันเลยเป็นนั้นมาครับเหยียบเอาเลยเนาะ เพ <esi> ิ่นมันเอาอยากเนาะทุกคนเพราะว่าอยู่เทิงเนาะเพราะว่ามันเอาอยากเนาะมันมีมดแดงน้ำเนาะมันจะเยียบเอาเยียบเอาเลยเนาะเตะเอาเตะเอาเลยแหละมันตกลงไปเลยตอนนี้เหยียบไปสีหน่วยแล้วโอ้เหยียบก็เมื่อยแล้วมัตกซ้ำยังมากหนึ่งเนาะมันมาตก ลุยฮะลุยฮะอีกอันเดียวอีกอันเดียวเดี๋ยวมุดเยอดูเเนี่ยตอนนี้เอาได้เตะได้ตกลงไปแล้วเนาะสีหน่วยเนาะวันนี้เสีาทางลงเลยวันนี้ตู้สีลงจังได้วะวันนี้ลงนตามนี้แหละเนาะมองเกาตูดไปเลยเออตูดไปมือกูขึ้นฮอน

ตกบเลยสดๆเลยเอาเลยในสิบพันในสิบพันแค่สิบหยวนเลยวานแนะนะมันจะวานอ่ะมะพร้าวเห็ดนี่คือกระสุนกระสุนดูดเลยค่ะคุณ ว่าบ่ทักก่อนนี่อุ๊ยเอาล่ะเอาล่ะเอาจะเป็นน้องก่อนป่ะมานําแท้บ่ดังๆเถอะเกลี้ยงเด้อเกลี้ยงบ่ไปได้แซ่จังเกลี้ยงเด้อตอนนี้ได้คือกันใหม่ไม่ได้ขอได้เถียงมันบ่ได้เอาไปดาเอาไปแล้วตุงสังข์นี่เอาอันนี้นี่ครับนี่นี่อย่าทับนี่

กินเป็บหมอัญยามามาตอนนี้กำลังใส่น้ำกรอนแล้วก็ใส่น้ำตาลเนาะให้มันเย็นๆเนาะให้มันเย็นเพราะว่ามันฮอนหลายเนาะบรรยากาศเนาะอยากกินแบบแนวเย็นๆนี่แหละพี่นาะมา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 เมื่อไรดีให้จอดลองเลย โคตรโคตรเย็นก ah, yeah. mm ่อนแล้วแต่อร่อยมากเลยค่ะนี่จ้าล้วแตยอดครับผม นี่นะฮะน้ำมะพร้าวอ่อนๆใสๆจบไปเนาะพี่น้องกับคลิปอ่อขึ้นเอามะพร้าวเนาะอยู่กกอยู่ถึงบนเนาะมือลายเบิง้งมือกระบ,บาดนี่แต่ว่ากินก็ะขังอยู่มันห่อนี่เยน็น ฝากไปกดติดตามด้วยคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแหน่อยจบไปครับ